เด้อครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ นี่ก็มีตำบักหุ่ง
คือ
มีปิ้งไก่วิเชียรครับ
เอา เอาถุงมัน
หลายอย่างมื้อนี้ ชีวิตคนขายตู้เป็นซี่แหละครับ หาเช้ากินสิบโมงครับ ไก่ครับนี่ ไก่ย่างวิเชียร ตำบักหุ่ง ชีวิตคนขายตู้ มาขายตู้
หายตู้เลย
กดไลค์กดแชร์นำนะครับกดหัวใจหลายๆข้าวเหนียวพุ่นน่ะ หมด
ปุยามันมาในบ้านนี่
ตุ้ยคำใหญ่
ตำกุ้ง ปิ้งไก่ปิ้งไก่มัน กูปิ้งไก่เด้อมันมันเด้อ มัน
ชีวิตคนขายตู้แสนรันทด
นี่
ขายตู้กับบ่หมานครับ เลยกดหัวใจหลายๆเด้อครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับ